สวัสดีวันจันทร์นะคะเด็กๆ วันจันทร์สีอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างคะ วันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะ มาพบกับครูผึ้งนะคะ เราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ไหนใครพร้อมแล้วคะลูก ยกมือขึ้นสิคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนในหนึ่งสัปดาห์นะคะ มีกี่วันคะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะ มีเจ็ดวันนั่นเองค่ะ มีวันอะไรบ้างเอ่ย เรามาท่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะเด็กๆ เรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันนะคะ เราจะมาทบทวนการเขียนตัวเลขอารบิกนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบนั่นเอง เด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะเด็กๆเป็นเลขอะไรเอ่ย ใครจำได้บ้างคะลูก เลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เลขหนึ่งเขียนอย่างไรคะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะ อ่า เราเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ ลูกลากเส้นเฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาด้านล่างนะลูกนะ เราก็จะได้เลขหนึ่งอารบิกนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆเลขอะไรเอ่ย เลขสองอารบิกนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ ลากเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนนะคะ อ่า แล้วก็ลากเส้นโค้งลงมาด้านล่างนะลูกนะ มาทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงมาทางด้านขวามือนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เลขสองอารบิกนะคะเด็กๆ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ จำกันได้ไหมเอ่ย เลขสามอารบิกนั่นเองค่ะ เขียนอย่างไรนะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ ลากเส้นโค้งลงมานะคะ ครึ่งหนึ่งนะลูกนะ แล้วก็ลากเส้นโค้งลงมาอีกครึ่งหนึ่งนะลูกนะ มาทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะได้เลขสามอารบิกค่ะ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลขสี่อารบิกนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ ลากเส้นเฉียงลงมาทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงมาทางด้านขวามือค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ลากเส้นตรงลงมาด้านล่างนะลูกนะ เราก็จะได้เลขสี่อาราบิกนั่นเองค่ะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ จะเป็นเลขอะไรนะ ใครตอบได้ตอบเลยค่ะลูก เลขห้าอาราบิกนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะลูก ลากเส้นตรงลงมานะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้งมาทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็โค้งมาทางด้านซ้ายมือนะคะ อ่า แล้วก็จากจุดนี้นะลูกนะ ลากเส้นตรงมาทางด้านขวามือค่ะ เราก็จะได้เลขห้าอาราบิกนะคะ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆ เลขอะไรเอ่ย เลขหกอาราบิกนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ ลากเส้นโค้งลงมาด้านล่างเลยนะลูกนะ อ่า ค่อยๆลากเส้นนะคะลูก แล้วมาบรรจบกันเลยนะคะ เราก็จะได้เลขหกอาราบิกนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ เลขอะไรเอ่ย เลขเจ็ดอาราบิกนั่นเองค่ะ เขียนอย่างไรคะเด็กๆ จำกันได้หรือยังคะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะลูก ลากเส้นตรงมาทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็ลากเส้นลงมาด้านล่างเลยนะลูกนะ เราก็จะได้เลขเจ็ดอาราบิกนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ จะเป็นเลขอะไรคะ เลขแปดอาราบิกนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ ลากเส้นโค้งลงมาด้านล่างนะคะ มาทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนนะคะ มาทางด้านขวามืออีกครั้งค่ะลูกไปบรรจบกันเลยนะคะ เราก็จะได้เลขแปดอาราบิกค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ เลขอะไรเอ่ย เลขเก้าอาราบิกนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนกันนะคะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะลูกนะ ลากเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ลากเส้นโค้งลงมาด้านล่างเลยนะลูกนะ มาทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เลขเก้าอาราบิกนะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ จะเป็นเลขอะไรเอ่ย มีหนึ่งกับศูนย์ลูก เลขสิบนั่นเองค่ะ เลขสิบอาราบิกนะคะ ให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งกันก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่จุดนี้นะลูกนะ ลากเส้นเฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาด้านล่างเลยลูก ตัวต่อไปนะคะเป็นเลขศูนย์นะคะ ให้เด็กๆเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ ลากเส้นโค้งลงมาด้านล่างเลยนะลูกนะ แล้วก็ลากเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปบรรจบกันเลยนะคะ เราก็จะได้เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์นั่นเองค่ะ เลขสิบตัวนี้เป็นเลขสิบอาราบิกนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นวิธีการเขียนตัวเลขอาราบิกตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ ยังไงครูผึ้งฝากให้เด็กๆหมั่นทบทวนกันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นมาฟังคำสั่งกันก่อนลูก เขาบอกว่าให้นับจำนวนดอกไม้แล้วเขียนตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย เรามาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูผึ้งจะยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ ข้อแรกเลยนะลูกนะ เรามานับจำนวนดอกไม้กันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ดอกนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามดอกนะคะ เราก็ต้องเขียนเลขอะไรลูก เลขสามนั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะเขียนกันได้หรือยังคะลูก ไม่ยากนะคะ เราค่อยๆฝึกกันนะคะเด็กๆ มีดอกไม้สามดอกนะคะ เราก็เขียนเลขสามนั่นเองค่ะ ยังไงครูผึ้งฝากใบงานกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้ครูผึ้งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ